เวลาเราพูดถึงการตกปลาเนี่ยภาพแรก ๆ ที่เข้ามาในหัวเลยก็คือความสงบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นึกถึงภาพคนนั่งนิ่ง ๆ ริมน้ำรอคอยอย่างอดทนอะไรแบบนั้น
ใช่เลยครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้มาคุยกันแค่เรื่องเทคนิคตกปลานะครับ เราจะมาเจาะลึกปรัชญาที่มันซ่อนอยู่ข้างใน ผ่านเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเสี่ยโชค
ซึ่งมันน่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะว่าในยุคที่ทุกอย่างมันต้องเร็ว ต้องมีประสิทธิภาพไปหมดเนี่ย การเลือกใช้ชีวิตอยู่กับความไม่แน่นอนของการตกปลา มันเหมือนเป็นปรัชญาสวนกระแสเลย
ถูกต้องครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการสกัดเอาแก่นความคิดที่มันลึกซึ้งออกมา ว่าทำไมวิถีของนักตกปลาคนหนึ่งเนี่ยถึงอาจจะเป็นบทเรียนที่คนเมืองแบบเราๆโหยหาอยู่ได้ก็ได้ เอาละครับ เรามาลองหย่อนเบ็ดลงไปในเรื่องนี้กันเลยดีกว่า อะไรที่ทำให้การตกปลามันเป็นมากกว่าแค่การหาอาหาร
คือจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจในข้อเขียนที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยนะคะ เขาเริ่มต้นด้วยการแบบทลายภาพฝันนั้นเลยค่ะ
อ๋อ คือไม่ได้สวยงามอย่างที่คิดเหรอครับ
ไม่เลยค่ะ เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วริมตลิ่งที่ดูสงบสงบเนี่ย มันคือสมรภูมิรบย่อมๆเลยนะ
โอ้โหสมรภูมิเลย
ใช่ค่ะ เป็นการต่อสู้กันระหว่างคนกับปลา แล้วที่น่าเจ็บใจก็คือบางวันปลาก็ดูจะฉลาดกว่าเราเยอะเลยด้วย
โอ้ อันนี้จริงเลยครับ มันไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยนะ เสี่ยโชคเขามีคำคมประจำตัวที่ผมอ่านแล้วแบบชอบมาก เขาบอกว่าตกปลาเนี่ยนะ เหนื่อยกว่าตกหลุมรักอีก เพราะปลามันไม่ตอบแชทกลับ
<laughs> โอ๊ยเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยค่ะ
คือมันเป็นการสื่อสารทางเดียวที่เราต้องทุ่มความพยายามทั้งหมดลงไป โดยที่ไม่รู้เลยว่าปลายทางเขาจะตอบสนองกลับมาไหม
มันคือการลงทุนทางอารมณ์ที่เสี่ยงมากจริง ๆ ค่ะ
ในข้อมูลที่เรามีเนี่ยเขาเล่าถึงโมเมนต์ที่เสียงกระดิ่งมันสั่นเบาๆ หัวใจนี่เต้นแรงเลยนะครับ เหมือนมีความหวังขึ้นมา
มาแล้วมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่สุดท้ายพอซาวเบ็ดขึ้นมา สิ่งที่ได้กลับเป็นถุงพลาสติก
โอ้โห
มันคือความรู้สึกที่แบบขึ้นสุดลงสุดภายในไม่กี่วินาทีเลยนะ แล้วเพื่อนที่มาด้วยกันก็ยังมีอารมณ์ขันนะครับ แซวกลับมาว่า วันนี้ถ้าตกปลาไม่ได้ อย่างน้อยก็ตกขยะได้บุญนะเว้ย
ซึ่งอารมณ์คันแบบนี้เนี่ยมันน่าสนใจนะคะ มันไม่ใช่แค่การพูดตลกไปเรื่อยๆ แต่มันคือกลไกการรับมือกับความล้มเหลวเล็กๆ น้อยๆ ที่มันเกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมา
เหมือนการฝึกยอมรับความพ่ายแพ้ในสนามรบที่มันไม่ได้เดิมพันสูงเท่าชีวิตจริง
ใช่ค่ะ แต่มันก็แอบมีแง่มุมของความสิ้นหวังซ่อนอยู่นิดๆเหมือนกันนะคะ ในคำพูดนั้นน่ะ คือมันคือการยอมรับว่าวันนี้อาจจะล้มเหลวอีกแล้ว แต่ก็พยายามหาแง่ดีเล็กๆ น้อยๆ มาปลอบใจตัวเอง
มองในมุมนั้นก็น่าคิดนะครับว่า มันคือการฝึกจิตใจให้ชินชากับความผิดหวังหรือเปล่า เหมือนสร้างเกราะป้องกันตัวเอง
อืดิฉันมองว่ามันเป็นการสร้างความยืดหยุ่นทางอารมณ์มากกว่าค่ะ คือชีวิตของเสี่ยวโชคเนี่ยเขาเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอนทุกวันอยู่แล้ว เขาไม่รู้หรอกว่าวันนี้จะได้อะไรกลับไป หรือจะกลับบ้านมือเปล่า
ครับ
การตกปลาสำหรับเขามันเลยไม่ใช่แค่การหาเลี้ยงชีพ แต่มันคือการฝึกจิตใจให้ทนทานในสนามซ้อมเล็ก ๆ แห่งนี้ เพื่อที่จะได้พร้อมรับมือกับความไม่แน่นอนที่มันใหญ่กว่าในชีวิตจริง
พอพูดถึงการรับมือกับความไม่แน่นอนในสนามซ้อมแล้วเนี่ย มันก็มีอีกกลยุทธ์หนึ่งของเสี่ยโชค ซึ่งผมว่ามันเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งมาก
ที่มาพร้อมกับสุราขาวหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ คือเขามีหลักการง่าย ๆ เลยว่า ถ้าปลายังไม่กินเหยื่อ ก็จงกินเหล้าขาวรอไปก่อน
<laughs> เป็นการจัดการกับความว่างเปล่าระหว่างรอที่ดีมากเลยค่ะ
คืออ่านแล้วเห็นภาพเลยนะครับ เสี่ยโชคกับเพื่อนนั่งจิบเหล้าขาวกันริมตลิ่ง บรรยากาศมันควรจะเหมือนนักปราชญ์สองคนกำลังคุยกันเรื่องสัจธรรมชีวิตอะไรทำนองนั้น
แต่จากข้อมูลที่เรามีบทสนทนาจริง ๆ มันไม่ได้ลึกซึ้งขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะ
คนละเรื่องเลยครับ ความจริงที่บันทึกไว้เนี่ยบทสนทนามันออกไปทางตลกร้ายมากกว่า คือปรัชญาที่คุยกันจริง ๆ คือ มึงว่าปลาเห็นหน้าเรามันถึงไม่กินหรือเปล่าวะ
<laughs> โอ้ย
คือมันเป็นการหาเหตุผลง่าย ๆ มาอธิบายความผิดหวังตรงหน้า ซึ่งมันจริงใจและเป็นมนุษย์มากๆเลยนะ แทนที่จะโทษโชคชะตาฟ้าดิน ก็โทษหน้าตาตัวเองไปเลย
นี่แหละค่ะ คือเสน่ห์ของปรัชญาแบบเสี่ยโชค มันไม่ใช่การพยายามจะควบคุมทุกอย่าง แต่เป็นการยอมรับปัจจัยที่มันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเราไปเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำขึ้นน้ำลง กระแสลม หรือกระทั่ง
อารมณ์ของปลา
ใช่ค่ะ หรืออารมณ์ของปลาที่วันดีคืนดีอาจจะไม่ถูกชะตากับเราขึ้นมาจริง ๆ ก็ได้
และแทนที่จะไปเคร่งเครียดกับมัน ก็แค่หาความสุขง่ายๆ อย่างการจิบเหล้าคุยกับเพื่อนไปเรื่อยเปื่อยระหว่างรอ
มันคือการฝึกศิลปะแห่งการรอคอยเลยนะคะ ในโลกที่สอนให้เราต้อง productive ตลอดเวลา วิธีของเสี่ยโชคกลับบอกว่า บางทีการไม่ทำอะไรเลย แล้วมีความสุขกับมันเนี่ย คือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำได้แล้ว
อืม
การจิบเหล้าขาวมันเลยไม่ใช่แค่การดื่มเพื่อเมา แต่มันคือการกระทำเชิงสัญลักษณ์ที่บอกว่า ฉันยอมรับความว่างเปล่านี้ และฉันจะมีความสุขกับมัน
ซึ่งไอการยอมรับตรงนี้แหละครับ มันโยงมาถึงปรัชญาข้อที่ 3 ที่ผมว่ามันเป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลย เป็นคำคมหลักของเขาเลยครับ
คำคมไหนคะ
เขาบอกกับเพื่อนว่าชีวิตคนเรานี่ก็เหมือนตกปลาแหละมึง จะได้ของดีหรือไม่ได้อะไรเลย มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะฮึดสู้อีกกี่เบ็ด
โห คำพูดนี้ทรงพลังมากเลยนะ มันสะท้อนมุมมองต่อชีวิตที่น่าสนใจมากค่ะ ในยุคที่คนส่วนใหญ่วิ่งแข่งกับเวลา ตะเกียกตะกายหาเงิน แต่เสี่ยโชคกลับเลือกอีกทางหนึ่ง
ใช่ครับ เขาเลือกใช้ชีวิตแบบปุถุชนธรรมดาทำหน้าที่ของตัวเองไปอย่างสงบสงบ
อื
ในข้อเขียนเล่าว่ามีคนเคยถามเขานะครับ ว่าทำไมไม่ไปทำงานอย่างอื่นที่มันได้เงินแน่ ๆ กว่านี้ล่ะคำตอบของเสี่ยโชคเนี่ยเรียบง่ายแต่คมคายมากเลย
เขาตอบว่ายังไงคะ
เขาบอกว่าอาชีพอื่นก็โดนเจ้านายดุ อาชีพนี้โดนปลาเมิน เลือกอย่างที่เครียดน้อยกว่าละกัน
อ๋อ นี่มันไม่ใช่แค่คำแก้ตัวขำๆแล้วนะคะ แต่มันคือการแสดงจุดยืนทางคุณค่าที่ชัดเจนมากเลยนะ
ครับ มันคือการเลือกสมรภูมิของตัวเอง
ใช่ค่ะ ในขณะที่คนส่วนใหญ่กำลังสู้ในสนามรบขององค์กรที่ต้องรับมือกับความคาดหวังของคนอื่น การเมืองภายใน แต่เสี่ยโชคเลือกที่จะสู้ในสนามรบกับธรรมชาติ ซึ่งสำหรับเขาแล้วมันอาจจะโหดร้ายในแง่ผลตอบแทนแต่
แต่เครียดน้อยกว่าในแง่ของจิตใจ
ถูกต้องค่ะ มันสะท้อนการจัดลำดับความสำคัญในชีวิตที่ชัดเจนมาก สำหรับเขาแล้วความสงบทางใจมันมีค่ามากกว่าความมั่นคงทางวัตถุ
ซึ่งมันก็กลับไปที่คำพูดที่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราจะฮึดสู้อีกกี่เบ็ด ชีวิตมันไม่ใช่การตกปลาแค่ครั้งเดียวแล้วตัดสินผล แต่มันคือการหย่อนเบ็ดลงไปครั้งแล้วครั้งเล่า
ใช่ค่ะ และนิยามของคำว่าฮึดสู้ของเขาก็น่าสนใจ มันไม่ใช่การฮึดสู้เพื่อเอาชนะ แต่เป็นการฮึดสู้เพื่อที่จะอยู่กับมันต่อไปได้ การหย่อนเบ็ดครั้งต่อไปไม่ใช่แค่เพื่อหวังว่าจะได้ปลา แต่เพื่อยืนยันว่าเขายังคงอยู่ในเกม ยังคงเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอนนี้ต่อไปด้วยความสงบ นี่คือแก่นของความทรหดในแบบของเขาเลยค่ะ
ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่น่าทึ่งในตัวเสี่ยโชค คือทัศนคติของเขาต่อผลลัพธ์ ในข้อเขียนบอกไว้ชัดเจนเลยว่า ไม่ว่าวันนั้นจะได้ปลาเยอะ ได้แค่ตัวเดียว หรือบางทีไม่ได้เลย เขาก็ยังยิ้มได้เสมอ
และนั่นคือข้อสรุปที่สำคัญที่สุดค่ะ เสี่ยโชคเขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาได้มามันมากกว่าปลาที่จับได้ เขาบอกว่าการจับปลาไม่ได้ให้แค่เนื้อปลา แต่ให้สติมากกว่า
แล้วก็มีประโยคเด็ดต่อท้ายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่า และบางวันก็ได้สติเยอะกว่าปลาซะอีก
<laughs> ผมชอบประโยคนี้มากเลย บางวันก็ได้สติเยอะกว่าปลา มันคือการมองเห็นคุณค่าที่ซ่อนอยู่ในกระบวนการ ไม่ใช่แค่ตัวผลลัพธ์ที่เป็นวัตถุ
คำว่าสติในบริบทของเสี่ยโชคนี่มันลึกซึ้งกว่าที่เราคิดนะคะ มันไม่ใช่การนั่งสมาธิหลับตาเพื่อให้จิตใจว่างเปล่า แต่มันคือสติแบบปฏิบัติการหรือ active mindfulness
อธิบายเพิ่มได้ไหมครับ
คือมันการเป็นสมาธิจดจ่ออยู่กับสิ่งเดียวคือทุ่นบนผิวน้ำ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องรับรู้ถึงสภาพแวดล้อมรอบตัวทั้งหมด ทั้งแรงลม กระแสน้ำ อุณหภูมิ เสียงของธรรมชาติ มันคือการฝึกให้ประสาทสัมผัสทั้งหมดตื่นตัวและเชื่อมต่อกับปัจจุบันขณะอย่างแท้จริงค่ะ
เหมือนเป็นสมาธิของช่างฝีมือหรือนักกีฬาเลยนะครับ ที่ต้องจดจ่อกับงานตรงหน้า แต่ก็ต้องตระหนักรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวไปพร้อม ๆ กัน
ใช่เลยค่ะ มันคือสมาธิแบบตาสว่าง ไม่ใช่แบบตาปิด สติในที่นี้คือการตระหนักรู้ คือความเข้าใจในธรรมชาติของสิ่งต่างๆ ว่ามันไม่แน่นอน การยอมรับความจริงข้อนี้ได้โดยไม่ทุกข์ร้อน นั่นคือภูมิปัญญาที่แท้จริงที่เขาได้รับจากการตกปลาในทุกๆวัน
พอเรามองภาพรวมทั้งหมดแล้วเนี่ย ตัวตนของเสี่ยโชคที่สะท้อนออกมา มันคือวิถีชีวิตที่ธรรมดา เรียบง่าย มีความตลกร้ายนิดๆ แต่กลับเต็มไปด้วยปรัชญาที่เข้าใจโลกและชีวิตอย่างลึกซึ้ง อาจจะมากกว่าคนในเมืองหลาย ๆ คนด้วยซ้ำไป
ใช่ค่ะ เรื่องราวของเสี่ยโชคเป็นเครื่องยืนยันที่ชัดเจนว่า ภูมิปัญญาที่ลึกซึ้งไม่จำเป็นต้องมาจากตำราเล่มหนาๆเสมอไป แต่มันอาจจะซ่อนอยู่ในกิจกรรมที่เรียบง่ายที่สุด ที่ต้องอาศัยแค่ความอดทน และการเฝ้าสังเกตอย่างใจเย็น
สิ่งสำคัญที่ได้จากเรื่องนี้จึงไม่ใช่ผลลัพธ์ อย่างจำนวนปลาที่จับได้ แต่คือกระบวนการ คือช่วงเวลาของการรอคอยอย่างมีสติ
มันคือการเปลี่ยนมุมมองจากการล่าเพื่อให้ได้มา เป็นการรอเพื่อที่จะเข้าใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากมากในโลกยุคปัจจุบันที่ผลักดันให้เราต้องแสวงหาอยู่ตลอดเวลา
ครับ วิธีของเขาคือการปล่อยวางการควบคุม และเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับความจริงที่ว่า เราควบคุมอะไรในชีวิตได้น้อยมากจริง
อืม
ๆ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจขึ้นมานะครับ ผมอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปลองคิดกันต่อว่า แล้วในชีวิตที่วุ่นวายของเรา อะไรคือริมตลิ่งของแต่ละคน
อืม
กิจกรรมอะไรที่เราทำไม่ใช่เพื่อผลตอบแทนที่เป็นรูปธรรม ไม่ใช่เพื่อเงินหรือชื่อเสียง แต่ทำไปเพียงเพื่อให้ได้สติ และความเข้าใจตัวเองกลับคืนมา